สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีพิจิกที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนมีนาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีพิจิกครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดการพยากรณ์เลยครับ สำหรับลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นั้น ดาวประจำตัวโคจรไปตกภพที่เรียกว่าปัตตานิ หมายถึงว่าในระยะเดือนนี้เป็นช่วงที่ท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม หรือมีโอกาสได้พบหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน แต่นะครับ แนะนำอย่างหนึ่งดาวบาปพระเคราะห์ราหูอังคารพระเกตเบียนภพปัตตานิ ท่านก็ต้องระวังเพศตรงข้าม หรือแม้กระทั่งหุ้นส่วน อาจจะทำให้ท่านร้อนใจแล้วก็หัวเสียได้ด้วย ท่านจะเซ็นสัญญาภาคีอะไรกับใคร ก็ต้องรอบคอบเอาไว้ให้เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรก และในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงที่ราหูดาวพระเกตได้กุมเล็งลัคนาราศีพิจิกครับ จะส่งผลทำให้ตัวท่านเองช่วงครึ่งเดือนแรก มักจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า หลายท่านก็มักจะอารมณ์ร้อนหงุดหงิดใจง่าย ระวังเป็นสาเหตุที่ทำให้ขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องได้ด้วยครับ ดวงชะตาของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวพระเกตจะยกย้ายออกไปนะครับ ก็จะส่งผลทำให้อุปสรรคและปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายมากขึ้น ความก้าวหน้าโอกาสดีๆก็เริ่มมาเยือน ความราบรื่นในชีวิตก็ถือว่าดีขึ้นครับ ในเรื่องของการเงินในเดือนนี้พฤหัสทำหน้าที่ดาวการเงิน มีดาวสุภเคราะห์นำหน้าครับ ก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านเองการเงินดี ถือว่าท่านยังสามารถหาเงินได้ การเงินก็ยังที่จะดำเนินต่อไปได้ แต่ท่านอาจจะหาเงินด้วยความเหน็ดเหนื่อยหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดาวมฤตยูดาวพระเกตได้ทำมุมฉากเบียนพฤหัสบดี ซึ่งทำหน้าที่ดาวการเงินครับ ตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ท่านก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ท่านจะหาเงินแบบเหนื่อยหน่อยรายจ่ายภาระทางการเงินก็จะมีมากขึ้น ท่านก็มักจะเสียเงินไปกับเรื่องในครอบครัวเรื่องญาติพี่น้องเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องทรัพย์สินเรื่องบริวาร ภาระรายจ่ายก็จะมีเข้ามาให้เห็นครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีพิจิกนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงที่บาปพระเคราะห์ราหูอังคารเกตทำมุมฉากเบียนดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวการงานครับ จึงส่งผลทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรกตัวท่านเอง การงานมักมีอุปสรรคเกิดความเสียหาย บางท่านเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเจอจุดโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ต้องระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน จะเซ็นสัญญาอะไรกับใครก็ต้องมีความรอบคอบไว้ให้มาก รวมถึงต้องระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้ด้วยครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์เป็นดาวการงานเดินร่วมกับดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งดาวอุด หมายถึงว่าการงานของตัวท่านเองยังมีความโดดเด่น การงานยังมีความก้าวหน้านะครับ การงานยังสามารถดำเนินต่อไปได้ แต่ก็มีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นพอสมควรครับในระยะนี้ เป็นช่วงที่เหมาะแก่การริเริ่มอะไรใหม่ๆได้นะครับ ถ้าพูดถึงไปแล้วนะครับ แต่หากใครทำงานกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน บางทีก็ต้องระวังขัดแย้งกันได้ มีหุ้นส่วนก็ต้องระวังไว้ให้มาก สำหรับท่านที่ค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น โดยมากการค้าถือว่ายังสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ แต่สภาพคล่องทางการค้าจะเริ่มดีขึ้นก็จะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีพิจิกนั้นสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ โดยมากอังคารเกต ราหูทำมุมเบียนภพปัตตานิ ความรักมักไม่ค่อยราบรื่น มักทะเลาะเบาะแวงมักขัดแย้งกัน หลายๆท่านนะครับ ก็ยังดีที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน และก็ยังติดต่อกันนะครับ รวมถึงนะครับในระยะนี้ท่านต้องระวัง บางท่านก็เจอรักซ้อนเกิดขึ้นได้ครับ ต้องระวังในช่วงครึ่งเดือนแรก สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น หากท่านรักใครชอบใครสักคนหนึ่งในระยะนี้ โดยมากนะครับท่านต้องระวังเจอคนที่มีเจ้าของ หรืออาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ครับ ที่เข้ามาโคจรในชีวิตท่านในระยะนี้ครับ สำหรับลัคนาราศีพิจิกนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ